สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิกนะคะ เข้าสู่ดวงรายเดือนกันแล้วนะคะ ชาวราศีพิจิกขาเปิดใจกว้างๆค่ะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนในช่วงของเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2566 นะคะ ของชาวราศีพิจิก หรือลัคนาพิจิกฟังอ้างอิงเป็นประโยชน์แก่ตัวเองได้เลยนะคะ เป็นคลิปพยากรณ์ที่แฝงไปด้วยพลังงานบวก และก็ความห่วงใยที่คอยเตือนกันค่ะ ชาวราศีพิจิกคะจากวันเป็นเดือนเคลื่อนคอยเดี๋ยวกลายเป็นปีแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเดือน 3 แล้วทำอะไรกันบ้างหรือเปล่า ได้ลงมือได้ทำตามเป้าหมายที่วางไว้หรือเปล่า ถ้ายังไม่ทำต้องทำแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ได้ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวก็กลางปีแล้ว เอ๊ะอย่าเพิ่ง ชิลไปนะ ราศีพิจิกนะคะ จะได้ประสบความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งเกิดขึ้นนะคะอ่ะราศีพิจิกขา ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ มีทั้งหมด 31 วัน และมีวันสำคัญ 1 วันคือวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 6 นะคะ เป็นวันมาฆบูชา และเป็นวันพระใหญ่ด้วยนะคะ ทีนี้ในวันพระเดือนนี้ก็จะมีวันจันทร์ที่ 6 นะคะ วันอังคารที่ 14 วันอังคารที่ 21 แล้วก็วันพุธที่ 29 ก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ใครกินมังทุกวันพระก็อนุโมทนาด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ภาพรวมมีโอกาสเกิดขึ้นกับคุณตามคลิปพยากรณ์นี้ โอกาสเกิดขึ้นมีสูงมาก รวมถึงอาจจะแค่บางช่วงบางตอน หรืออาจจะไม่เกิดเลยก็ได้นะคะ แนะนำให้ฟังไว้เป็นแนวทางใช้วิจารณญาณและราศีพิจิกฟังได้นะคะ ราศีพิจิกจะบอกว่าเดือนที่ดีสำหรับคุณอีกเดือนหนึ่งถือว่าเป็นข่าวเลยนะคะ เรามาเจาะกันที่ดวงงานค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot เกือบลืมพูดสโลแกนของอาจารย์เลยนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกดวงการงานนะคะ จะมีความยุ่ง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 ในที่นี้ถือว่าดี ดีตรงไหนดีตรงที่ว่าคุณมีงานให้ทำถูกไหมคะ คุณมีงานให้ทำมีเรื่องให้ทำมีงานก็จะมีเงินตามเข้ามา ดังนั้นในช่วง สัปดาห์แรกบวกลบแล้วกันนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ความวุ่นวาย การจัดการ การวางแผนงานนะคะ งานที่จะต้องเตรียมแผน 1 แล้วก็แผน 2 สำรองเอาไว้ เพียงเพื่อให้เราได้ เขาเรียกว่า เวลาที่อะไรที่มันเกินความคาดหมายอ่ะมันจะได้มีแผนสำรองตลอดเวลางานจะเยอะงานจะเยอะเลย เยอะเป็นยุงเลยค่ะ งานเยอะงานมากนะคะ ทีนี้ในตลอดเวลาที่มีงานเข้ามาเนี่ยคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบที่ดีนะคะ ชาวราศีพิจิก แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือทีมงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเจ้านายเนี่ย เราต้องพูดว่าบริวารคนรอบข้างดีกว่า บางครั้งอ่ะ อาจจะมีความเห็นแก่ตัวบ้าง โยนงานให้คุณทำเอางานที่มีปัญหาให้คุณทำเอางานแก้ให้คุณทำแล้วตัวเองก็ไม่ทำแบบนี้หรือ พอ คุณทำเสร็จดันเอางานไปเสนอ เป็นการเอาหน้าโดยที่ไม่สนใจเรา คนแบบนี้คุณต้องระวังนะคะ เขาจะเข้ามาในช่วงกลางๆเดือนหน่อย นั่นหมายถึงว่าคุณจะกลายเป็นแบบว่า ทำก็ทำไปเถอะ ไอ้คนเอาหน้าก็เอาหน้าไปเถอะ มันก็เลยทำให้คุณดูงาน งานตัวเองก็เยอะ งานคนอื่นก็ด้วยนะคะ แล้วก็ไหนจะมีเรื่องราวต่างๆนานาเข้ามาอีก มันทำให้คุณดูแบบว่า โอ้โห ยุ่งจนเขาเรียกว่าหัวเป็นน็อตเลย ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ พอหลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ หลังวันที่ 10 ก็ได้นะคะ จริงๆแล้วมันก็ยังคาบเกี่ยว เอาเป็นว่าปักหลังของเดือนแล้วกันนะคะ ต้องยอมรับว่าดวงการงานกับพุ่งเลย คือมันเหนื่อยแต่งานสำเร็จไปด้วยดี เหนื่อยแต่งานจบ เวียนหัวเลย เหนื่อยเลย เครียดเลย แต่งานยากกับสำเร็จ คือคุณจะทำสำเร็จทุกอย่าง ผลของงานจะออกมาช่วงหลังวันที่ 15 เป็นต้นไป งานดี ได้รับการยอมรับ งานประสบความสำเร็จ ดวงเดินทางเจรจาการค้าขายด้านงานจะไปในทิศทางที่ดี นะคะ present อะไรลูกค้าก็ชอบ ลูกค้าก็ปลื้ม เพราะว่าคุณเป็นผู้ทำ เพราะคุณจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้กระบวนการ รู้ขั้นตอน ดังนั้นดวงของคุณเนี่ยต่อให้ใครจะเอางานคุณไป present คุณก็จะได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความยุติธรรมในเรื่องของดวงการงานที่ชัดเจน ทีนี้เรามาดูลักษณะกลุ่มงานกันนะคะ ที่โดดเด่นเอาสัก3กลุ่มงานนะคะ อาจจะไม่พูดเยอะเนาะ3กลุ่มงานงานแรกคืองานที่เปิดร้านตลอด7วัน แสดงว่าไม่มีวันหยุด ใครที่ทำลักษณะแบบนี้บอกเลยว่าเงินเข้ามหาศาล เหนื่อยแต่คุ้ม เหนื่อยแต่ได้เงิน และเหนื่อยแล้วคุณจะได้เงินก้อนสำหรับการเดินทางการท่องเที่ยวหรือการซื้อของ ดังนั้นนะคะ เปิดไปเลยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนที่เปิดร้าน7วัน ก็จะเหมือนลิงก์ไปกับคนที่เปิดออนไลน์ ค้าขายออนไลน์นะคะ ค้าขายอะไรที่ต้องโพสต์ทุกวัน ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จไปในทิศทางที่ดี Delivery ทำขนมส่งทุกวัน โรงงานที่ไม่เคยปิดสายการผลิตอะไรเลย เนี่ยแหละค่ะดังนั้น เซเว่นอีเลฟเว่น ใครทำเหมือนเซเว่นนะคะ ต่อให้คุณไม่มีหน้าร้านแต่คุณออนไลน์ present ขายทุกวัน อันเนี้ยดีนะคะ เนี่ยลักษณะงานคือเปิดขายทุกวันจะนำมาซึ่งรายได้ดีนะคะ กลุ่มงานลักษณะแบบนี้เลยนะคะ เพราะบางกลุ่มงานก็ทำแค่ 6 วันปิด 1 วัน บางกลุ่มงานรับจ็อบนะคะ ทำงาน 5 วันเสาร์อาทิตย์หยุดอย่างเงี้ย อันนี้ไม่เข้าทาง อันนี้คือกลุ่มที่ทำงานตลอดทุกวัน น่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะคะ ที่อยากจะทำเปิดทุกวัน อันนี้จะไปในทิศทางที่ดีค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มงานที่เกี่ยวกับรับ เขาเรียกว่า เจรจาว่าความเกี่ยวกับการใช้กฎหมาย เกี่ยวกับการตัดสินคดี ดังนั้นคนที่ทำงานด้านนี้การปกครองตำรวจทหารศาลอัยการ ทนายนะคะ คนที่เกี่ยวกับการใช้กฎหมาย คนที่มีการต้อง พูดคุยในเรื่องของกฎหมายเพื่อให้เกิดฝ่ายหนึ่งชนะฝ่ายหนึ่งแพ้ ฝ่ายหนึ่งต้องรับผิดชอบ ฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ชนะไป อย่างเงี้ยค่ะ อาชีพเหล่านี้จะโดดเด่นกับชาวราศีพิจิกมากๆในช่วงของเดือนนี้นะคะ จะมีงานเข้ามาเยอะนะคะ เจ้าของกิจการก็โอ้โหฟูฟ้าเลยทีเดียว ต่อมาอีกกลุ่มงานหนึ่งนะคะ คือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการขนส่ง ภาคการขนส่ง ถ้าคุณรับจ็อบในการขนส่งสินค้านะคะ ขนส่งอาหารไรเดอร์ทั่วๆไปนะคะ ขนส่งของเย็นนะคะ ขนส่งอุตสาหกรรมหนักคือเป็น Delivery จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเห็นไหม Delivery มันจะลิงก์กับการทำงานทุกวันนะคะ ดังนั้นคนสังเกตว่าชาวราศีพิจิกอ่ะ คนที่ใช้สมองทุกวัน ใช้แรงกายแรงใจทำงานทุกวันจะไปฟู่ฟ้ามาก จะเข้าทางมากๆเลยนะคะ รวมถึงคนที่ทำเกี่ยวกับเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังคือเบื้องหลังของวงการบันเทิงจัดเซตจัดฉาก ไม่ใช่เกี่ยวกับวง ไม่ใช่เกี่ยวกับดารานักแสดงนะคะ คือคนที่ทำงานที่จะต้องมาทำงานทุกวันจัดเซตจัดฉาก ดูสถานที่ survey พวกนี้ค่ะ ก็จะมีงานเข้ามานะคะ ต่อมาค่ะ ในกลุ่มของชาวราศีพิจิกในเรื่องของดวงการเงินนะคะ การเงินจะฟู่ฟ้าทิ้งคือหลังวันที่ 15 เหมือนกัน ก็ดวงการเงินจะโดดเด่นนะคะ ต้นเดือนนะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของการใช้หนี้สินนะคะ แต่ก็มีบางดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะ ที่ปิดจ็อบได้ ปิดหนี้ได้นะคะ ถึงฝั่งฝันเสียทีนะคะ เรื่องของยานพาหนะ ก็ดีใจด้วย ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์รถยนต์จักรยานยนต์อะไรก็ตามนะคะ รถ3ล้อเครื่องอะไรก็ตามที่คุณผ่อน ก็มีเกณฑ์ปิดจ็อบในบางดวงชะตาด้วยนะคะ ถือว่าดีค่ะ และเด็ดขาดมากๆ แล้วก็หยุดผ่อนด้วย ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่แน่วแน่มากๆ อย่าเพิ่งสร้างหนี้ อย่าเพิ่งผ่อนอะไรต่อ เมื่อเราผ่อนอะไรจบอย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งนะคะ เดือนนี้ควรใช้เงินซื้อความสุข ใช้เงินเที่ยว หรือว่าใช้เงินซื้อของอร่อย หยุดผ่อนก่อน ถ้าเดือนนี้ผ่อนอะไรจบหนึ่งอย่าง ให้หยุดก่อนแล้วไปเริ่มเดือนหน้า จะสมพงษ์ดวงมากกว่านะคะ แต่ถ้าเริ่มผ่อนเดือนนี้เลยอาจจะมีเกณฑ์การติดขัดการเงินได้นะคะ แนะนำว่าอย่าเพิ่งผ่อนนะต่อมาค่ะ ในด้านของความรักนะคะ ความรักที่เป็นเจาะเนื้อคู่คนโสด ราศีพิจิก ลัคนาพิจิกแยกคลิปนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงความรักทั่วๆไป ความรักทั่วๆไปนะคะ ของชาวราศีพิจิกจะ ถือว่าจะคือคนรักจากแดนไกลค่ะ คนรักจากทางไกล คนรักจากต่างประเทศ คนรักที่อยู่คนละที่คนละทางที่ต้องมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ทำให้เราต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ความรักของเราว่าไม่เหมือนชาวบ้าน คือมันต้องมีเวลา มีอุปสรรคเรื่องของการเดินทาง มีอุปสรรคเรื่องของเวลา เดินทางมาแต่ละครั้งก็ต้องใช้เงินอะไรแบบนี้นะคะ แต่สุดท้ายนะคะ ก็จะมาพบเจอกันในเดือนนี้ด้วยความสุขด้วยความเข้าใจ บนพื้นฐานของความรักที่เดินทางสายกลางนะคะ เข้าใจซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ ที่เกื้อกูลช่วยเหลือกัน เข้าใจในเหตุและผลจึงทำให้ความรักไปด้วยดี เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ปลอดโปร่งสำหรับความรักของคู่ของคุณนะคะ แล้วก็เดือนนี้จะเป็นความรักที่ มีการเกื้อกูลกันในเรื่องของการช่วยกันออกค่าใช้จ่ายนะคะ หรือว่าอีกคนขัดสนอีกคนช่วย จะเป็นการเกื้อกูลด้านทรัพย์กำลังทรัพย์กำลังเงินเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ ต่อมาค่ะ ในด้านของโชคลาภแหมรอคอยกันแล้วใช่ไหมคะ ชาวราศีพิจิกโชคลาภมาดี ดีนะคะ โชคลาภดีมากๆเลยดังนั้นนะคะ สมหวังดั่งตั้งใจขอพรที่ไหนไว้บ้างนะคะ ขอว่าให้ได้เลขที่ไหนอาจจะได้มีสิทธิ์แก้บนแล้วนะคะ รอบนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ ต้องขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องขอกลางคืนด้วยนะ แล้วต้องขอกับแนวแบบว่ามีความเชื่อมีความขลังมีเรื่องเล่า คุณจะขอพรกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยอันนี้อาจจะไม่ได้ถูกโฉลกในด้านของโชคลาภด้าน ลอตเตอรี่นะคะ ตัวเลขเด่นๆ แนะนำว่าความฝันจะนำมาซึ่งโชคลาภนะคะ ความฝันมาจากการส่งต่อของเทวดาเจ้าที่เจ้าทางหรือใดๆก็ตาม หรือกุมารอะไรก็ตามกระซิบบอกก็ตาม ความฝันจะแม่นนะเดือนนี้รวมถึง การขอพรกับองค์ท้าวเวสสุวรรณขอพรกับพ่อปู่นาคราช หรือการขอพรกับกุมารส้มฉุนส้มอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ ต้นไม้ต้นตะเคียนเรือโบราณ จอมปลวกอะไรแบบเนี้ยที่ไม่เกี่ยวกับองค์พระพุทธรูปนะคะ ถ้าคุณขอพรถ้าคุณไปขอเลขพวกนี้มีเกณฑ์ได้ มีเกณฑ์ถูกเลขตามคำขอหรือเต่างอยอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าองค์รูปเสมือนใดๆก็ตามนะคะ ตามที่คุณศรัทธาแล้วก็แหล่งที่เขาบอกว่าให้ตัวเลขแม่นๆนะคะ ขันน้ำมนต์อย่างเงี้ย คุณมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่ตามเลขที่มาจาก ความเชื่อเอาแบบนี้ละกันถือว่าสมหวังค่ะ สมหวังเลยโชคลาภสมหวังนะคะ ต่อมาค่ะด้านสุขภาพนะคะ สุขภาพของชาวราศีพิจิกถือว่าชื่นมื่นค่ะ ใครที่ไม่สบายกายไม่สบายกายอยู่จะพบทางรักษาที่ถูกโฉลกถูกทางเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องลองผิดลองถูกอีกแล้วนะคะ พบหมอดีสมกับเป็นเนื้อคู่มาดูแลเราเลยนะคะ พบหมอดี พบพยาบาลดี พบโรงพยาบาลดีนะคะ ได้โรงพยาบาลเป็นเรื่องเป็นราวที่เราต้อง follow นะคะ ก็จะดูแลรักษากันไปนะคะ สุขภาพกายจะดีขึ้นนะคะ จะได้รับข่าวดีได้รับการรักษาที่ดีนะคะ คนที่ทุเลาแล้วก็จะหายแล้วนะคะ ชื่นมื่นมีความสุขกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดวงของเดือนนี้เป็นดวงที่ดีค่ะ คาดหวังสิ่งใดมีเกณฑ์สมหวังสมสำเร็จ คืองานน่ะต่อให้เหนื่อยคุณสำเร็จนะคะ เงินต่อให้มันเหมือนกับว่าต้องใช้อย่างระมัดระวังแต่ปิดหนี้ได้เห็นไหมสำเร็จ 3 ความรักเข้าใจเดินทางสายกลางโอเคไปในทิศทางที่ดีเกื้อกูลกันสมปรารถนา โชคลาภสมปรารถนานะคะ สุขภาพไปในทิศทางที่สมใจเรา และข่าวดีต่างๆก็จะถาโถมเข้ามาการเปิดธุรกิจใหม่ห้างร้านใหม่ในเดือนมีนาเนี่ยถือว่าสมพงษ์ฤกษ์งามยามดีดีมากๆกับชาวราศีพิจิกนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฟังแล้วเพลิน ฟังชอบเสียงอาจารย์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ และมีตัว S อยู่ตรงกลางได้เลย เขาเรียกปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณนะคะ ทาง YouTube เขาจะไฮไลท์ชื่อคุณให้โดดเด่น เป็นไฮไลท์สีขึ้นมาเลยนะคะ และใครแชร์คลิปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูก็ตามนะคะ ขอบคุณสำหรับการเป็นผู้ให้ ขอบคุณสำหรับการหยิบยื่นนะคะ การกดปุ่มแชร์ออกไป เพื่อให้กำลังใจเพื่อนของเราได้มีกำลังใจว่าเดือนนี้มันจะมีภาวะเหตุการณ์แบบนี้แล้วสุดท้ายมัน happy ending นะ ก็ช่วยแชร์กันออกไปนะคะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนา Amazing Tarot นะคะ ช่องที่เต็มไปด้วยพลังงานบวกและความห่วงใยนะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ